เอ้ย มันนี่แม่ออกแม่โตนมาบ่มื้อนี้ เอา
สวัสดีจ้ะปู่
จ้า มาแต่ไสน้อ
อ๋อ มาแต่แถวนี้ละจ้า
อืม มาหาปู่นี่ มีแนวใดสิให้ซอย
คือหนูสิมาขอให้ปู่ซอยคือ
เออ
ผัวหนูเขาไปติดสาวแล้วจ้า
หัวไปติดสาว
จ้า ปู่พอมีวิธีเฮ็ดให้เขาคืนมาบ่จ้า
โอ้ย มันบ่ยากดอกย่านแต่มันสุกหัวก็บ่ไปพุ่นละบาด
แม่นบ่
ได้ลองน้ำมนต์ปู่แหละมันสิแล่นหันจันขึ้นมาเลยตัว
แม่นบ่ ปู่ช่วยหนูได้เด้อจ้า
จ้า เอาสิพาว่าเด้อ
จ้า
นะโมตัสสอย
นะโมตะสอย
ภะคะวะโตย
ภะคะวะโตย
อะระหะโตย
อะระหะโตย
ได้ไปตอย
ได้ไปตอย
แล่นขึ้นมาย่อยๆ
แล่นขึ้นมาย่อยๆแน่นอน
แน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าเอาจังสี่แล้วใช้ลายมือไม่พอเบิ่งกันนะโอ้อีหลาบ่ต้องห่วง ลายมือแบบนี้เด้อผู้สิบอกให้สิร่ำสิรวย
อีหลีบ่จ้า
แม่นแต่ว่าต้องมาแก้กรรมก่อนน้ำปูเด้อ
แก้กรรมจั่งใดจ้า
เจ้ามีกรรมบังอยู่หน่อยหนึ่งคันว่าสั่นมาแก้แล้วอยู่น้ำปูนี่นอนอยู่นี่จะคืนเจ้าสิได้โกยคำโกยคำเข้ามาโกยคำเข้ามาโกยคำเข้ามาได้สีไหปุ่นเด้บ่แม่นน้อยๆเด้
แม่นอีหลีบ่
แม้นคันมาอยู่น้ำปูสักคืนหนึ่งนี่สิได้โกยคำสิได้โกยคำเด้อ
มาอยู่นำปู่เลยบ่
มาอยู่น้ำปูคืนเดียวแก้กรรม
อ๋อ
แก้กรรมแล้วก็สิหายสิร่ำสิรวยสิได้โกยคำตั้งแต่เมื่อคืนนั่นล่ะ
แม่นอีหลีบ่
แม่นจ้าเอาปูสิให้ของดีนี่สีด
อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังจ้ะปู่
ฮะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
อันนี้เด้อมันเป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์สีดใส่ผู้บ่าวสีดใส่ผู้สาวผู้สาวแลนสีดใส่หมาหมาแลนนำสีดใส่ไก่ไก่แลนนำอันนี้ปลุกเสกมาแล้ว
แม่นอีหลีบ่
น้ำมันพายเก้าสิบเก้าภาษา
บ่
ว่าบ่เสียอาสาธุสาธุเด้อไอ้นางอันนี้ไปเป็นของเป็นพุทธคุณนะ ให้ผัวหลักผัวหลงผัวกลับคืนมาอยู่น้ำในมือในวันนี้เด้อหูจักอยู่ที่มองเขาอยู่
ฮู้จ้า
หูเนาะ
จ้า
ไปแล้วสีดใส่มันโดเด้อ
จ้า
สีดแม่นๆนี่จะไปสีดใส่เมียไม่เขาเด็กเขาเมียไม่เล่นน้ำเจ้าเด็ก
ได้จ้า
สีดใส่หมาหมาเล่นน้ำสีดใส่งัวงัวเล่นน้ำ
จ้า
เอาจ้าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์
แม่นบ่
แม่น
หนูลองก่อนได้บ่จ้า
จ้าลองมึงโลดห่วยห่วยสีดใส่กูเห็นหยังหั่นนี่
ลองเบิ่งว่ามันสิมีฤทธิ์บ่ฤทธิ์เดชบ่ว่าสิได้ผลอีหลีบ่
คือสวยแท้
เอ้าเป็นหยังจ้ะปู่
คือมาสวยแท้มาถือใจพี่แท้บาด
ปู่เป็นหยังจ๊ะเอ้า
ให้พี่ไปนั่งเด้อให้พี่ไปนั่งเด้อ
ปู่เป็นอีหยัง ไปแล้วเด้อ
ให้พี่ไปนั่งเด้อโอ้ยตายแล้วกูตายแล้ว